อีโอคาถูกลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Suzuki Swift ออกห้างป้ายแดงราคา หกแสนบาทวันนี้ครับนำแบงค์สิบมาดาวแบงค์เดียวเหลือเพียงแค่ สามแสนกว่าบาท ย้ำนะครับ คนที่มากดไลค์กดแชร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าโดนใจสำหรับที่ สี่ ท่านแรกครับ พิมพ์มาเลยครับ จัดไปครับพิเศษผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาท ห้างวดไปเลยครับ นี่ครับ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ เป็นตัวสี two-tone ระหว่างสีน้ำเงินตัดสีขาวนะครับ จากศูนย์โรงงานทีเดียวนะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว จี แอล นะครับอ่ะข้างล่างว่าสเกิร์ตแต่งรอบคันครับอ่าไฟหน้าก็บอกว่า multi-reflector นะครับผม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครบชุดแม็กเรียบร้อยยางขอบ สิบห้า จากศูนย์โรงงานเรียบร้อยครับ มา มาชมภายในกันหน่อยครับสำหรับภายในคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยข้างในเป็นแนวทรงสปอร์ตนะ อ่าทรงสปอร์ตครับคันนี้ โอ้โหพวงมาลัย multifunction ครับ หน้าจอสัมผัสได้ ไมล์หลักหมื่นกิโลแอร์แบ็กคู่เกียร์ออโต้ครับระบบเกียร์ดีมากคันนี้ คลิปเลย และคันนี้บอกว่าเป็นตัวแฮชแบ็กครับ ตัว ห้า ประตูนะครับ สปอยเลอร์หลังติดมาให้เรียบร้อยครับ นี่เลย ห้า ประตูเปิดได้เหมาะสำหรับการค้าขายก็ได้ ไปเที่ยวก็ดีครับอ่านี่ครับห้องโดยสารพับเบาะได้ครับ นี่คือค่าตัวซูซูกิที่แต่งมาครบทุกอย่างแล้วลูกค้าต้องแต่งเพิ่มครับสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับ ถ้าผ่อนบอกว่าสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ใครอยากได้คันนี้ผมไปผ่อนแค่ สี่พัน บาท ห้างวดแรกสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์สี่ท่านแรกครับว่าโดนใจใต้คอมเมนต์ครับ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ครับหรืออาร์ทีแอดทีมงานแบงค์แอด สี่ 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 ผม สวัสดีครับ